สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนีโอ้โหวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 19 มีนาแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเนาะเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรามีงานใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะแคมป์7นั่นเองแล้วก็งานเทรดสด BUBI ครั้งที่ 8 ด้วยนะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตแผนกันเนาะเดี๋ยวมาเริ่มจาก DE เหมือนเดิมนะคะ DE 40นะคะจะเห็นว่า DE เนี่ยเทรนเขายังเหมือนเดิมเลยนะคะเทรนเป็นขึ้นแบบ strong มากๆนะคะ แบบแข็งแรงมากๆ แล้วก็ล่าสุดที่เราเห็นช่องว่างตรงนี้แน่นอนนะคะ ไม่ใช่ gap ที่เกิดจากแรงซื้อนะ เป็น imbalance ไม่ใช่ imbalance ไม่ใช่ imbalance นะคะ เป็น gap ที่เกิดจากการ roll over นั่นเอง roll over คืออะไรอ่ะเชื่อว่าหลายๆ คนที่ติดตามมุมมองดัชนีเนี่ยน่าจะเจอกันมาหลายรอบแล้วเนาะก็คือการที่เปลี่ยนสัญญาซื้อหรือสัญญาขายนั่นเองนะคะ เป็นสัญญาระหว่างโบรกกับตัว ตลาดนะคะทำให้ตรงนี้เป็นการขยับของราคาเท่านั้นเอง มันไม่ใช่เป็นแรงซื้อหรือแรงขายที่แท้จริงนะคะ ก็คือราคาปิดที่เท่าไหร่ พอเปิดสัญญาใหม่ปุ๊บนะคะ ราคาแค่ขยับมาเริ่มที่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นแรงซื้อเนาะ ฉะนั้นนะคะ แต่ว่า DE แล้วเนี่ยภาพรวมยังคงเป็นเทรนขึ้นได้เปรียบอยู่ นะคะ แล้วก็ทำ all time high ใหม่ได้ด้วย ทีนี้นะคะมาดูที่ 4 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ 4 ชั่วโมงเนี่ยเทรนก็ยังคงเป็นเทรนขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยเขาอาจจะเริ่มแบบเอ้ยทำ high ต่ำลงนะคะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรบ่งบอกชัดเจนนะว่าเขาเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะคะ ฉะนั้นหน้าเทรดที่ยังคงได้เปรียบก็คือเป็นหน้าเทรด buy นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เราจะเห็นว่าระยะระหว่าง ราคาปัจจุบันกับจุดที่เราเนี่ยรอ buy กัน ซึ่งจะเป็นข้างล่างเนี้ยนะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะห่างกันเนาะทำให้ถ้า เรารอเนี่ยเอ้ยบางคนอาจจะมองว่าเราสามารถที่จะแบบตัดแปะได้ไหมก็คือเราดูว่าราคาเนี่ยโดนปรับไปที่เท่าไหร่แล้วจริงๆราคาอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งบางคนก็จะใช้วิธีนั้นนะคะ แต่ถ้าสำหรับแวมเนี่ยจะไม่ได้ใช้จะดูเลยว่าถ้าเกิดราคาเดินทางมาถึงจริงๆ เราค่อยพิจารณาเนาะซึ่งถ้าราคายังไม่ถึง ก็จะยังไม่พิจารณานะคะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วเราจะเทรดได้ยังไงนะคะ ถ้าจะเทรดก็คือเรารอให้เขาสร้าง pattern ใหม่ อาจจะสร้างโซนใหม่แบบนี้นะคะ หรือถ้าจะ buy นะก็รอให้เขาสร้าง demand ใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ ก็ให้เกิดความชัดเจนไปเลยแล้วเราค่อย follow ตามโครงสร้างที่เขาสร้างไว้นะคะ ทีนี้สำหรับ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะมีจุดที่รอคือเป็น demand นี้แหละ กับอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นแนวรับ นะคะ แถว 18040แถวนี้นะคะ ตรงนี้อาจจะพิจารณาได้นะ เดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ที่สวยๆเลยก็คือจะเป็น demand ข้างล่าง เนาะ ทีนี้มาดู 1 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ 1 ชั่วโมงจะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มนะคะ เริ่มเป็นขาลงแล้วนะคะ เริ่มตีลงมาได้ แล้วก็เขาได้สร้างโซนทิ้งไว้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นกรอบนี้ นะคะเป็น supply zone แต่ว่าอย่างที่เราไล่กันมานะคะว่าตอนนี้เทรน หน้าเทรด buy นะคะเทรนขึ้นยังคงได้เปรียบ ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะ sell ตรงนี้นะคะ แนะนำให้มี confirm แล้วก็เป็นการ sell สั้นๆก่อน นะคะ confirm คืออะไรนะคะอ่ะตรงนี้แถว 205 นะ แถวแถวเป็นมีหลักร้อยเป็นเพื่อนด้วยนะคะ นี่แถวแถวนี้นะคะ confirm มีอะไรได้บ้างอ่ะแน่นอนก็คือง่ายที่สุดนะคะ ก็อาจจะเป็น QM ใน time frame เล็ก เช่น 15 นาทีซ้อนแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะพิจารณา sell ได้ หรือ อีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ bearish classic divergence นะคะก็คือใน 15 นาทีเหมือนกันนะ ถ้าเกิด การใดนะคะก็คือถ้าแบบราคาสูงขึ้นแต่โมเมนตัมไม่ตามเนี่ย ก็สามารถที่จะพิจารณา sell ได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ทั้ง QM แล้วก็ Classic Divergence เนี่ย ใน YouTube ของ Bravo Trade Academy มีสอนนะคะ สอนฟรีเลย โค้ชฟิล์มสอนไว้ให้นะคะ สามารถไปดูได้เนาะ ก็เนี่ย ถ้ามี confirm พวกนี้เราสามารถที่จะพิจารณา sell ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครมีคอร์สเช่น scalping สับปลายไส้นะ sell สั้นๆ ตรงนี้สามารถพิจารณาได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้น่าสนใจ นะ ระยะไม่ไกลนะคะ ระยะตรงนี้เนี่ยประมาณ 20 pip เนี่ยก็น่าจะอยู่เนาะประมาณ 20 pip เนาะ โอเค นะคะ ตรงนี้เป็น 1 จุดแล้วก็อีก 1 จุดนะคะที่มองว่าน่าสนใจก็คือตรงนี้ก่อนหน้านี้ราคาพยายามจะตีขึ้นมานะคะ แล้วก็หลุดลงไปแบบนี้ ทำให้ตรงนี้เนี่ยได้ QM นะคะ ซึ่ง QM ตรงนี้นะคะเป็น QM นี่กรอบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวแบมตีไว้ให้นะคะ เป็น สีม่วง นะคะ เป็น QM sell แน่นอนเป็น QM ที่สวนเทรนด์ฉะนั้นนะคะ ถ้าจะเทรดนะ ก็ต้องใช้การ confirm เช่นเดียวกันนะคะ ตรงเนี้ยก็ มีโซนอยู่ด้วยนะคะ เราสามารถแบ่งแผนเข้าแบบ SL เหนือโซนตรงนี้ก็ได้ นะคะ ซึ่ง 2 จุดเนี้ยถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจนะ เพราะว่าราคามีโอกาสย่อเพื่อขึ้นต่อนะคะ อาจจะย่อกลับลงมาข้างล่างได้นะ แต่ถ้าตรงเนี้ยเขาแบบ ชนะไปนะ เราอาจจะกลับไปเทรดหน้า buy เหมือนเดิม นะคะ ซึ่ง 2 จุดนี้นะคะ ให้มี confirm ทั้ง 2 จุดเลยนะ นี่วางไว้ให้นะคะ กรอบของ QM เนี่ย ข้างบนจะอยู่ที่บริเวณ 18240 นะ กลมๆ นะคะ แถวๆนี้ ตรงนี้น่าสนใจพิจารณากันได้นะคะ แล้วก็ถ้าราคากลับลงมาเนี่ย buy เนี่ย เราก็มารอกรอบข้างล่างกัน แต่ถ้าเกิดราคาเขาชนะขึ้นไปเลยเนาะ แล้วก็แบบยืนสร้าง demand ไว้ใหม่ เราจะเปลี่ยนเป็นกลับไปหน้าเทรด buy เหมือนเดิมนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ DE ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู US 100กันบ้าง US 100นะคะก็เป็นเทรนด์ขึ้นเหมือนเดิมเลยแข็งแรงนะคะแล้วก็ล่าสุดนะคะเมื่อวานปิดเขียวแต่ว่าจะมีไส้ข้างบนก็คือบ่งบอกว่าแรงขายตรงเนี้ยยังคงเยอะอยู่นะคะแรงขายแถวๆนี้ 18360 เนี่ยจะเห็นว่าหลายวันและราคาพยายามจะชนะไม่สามารถชนะได้นะคะเมื่อวานก็มีแรงขายกลับลงมาแต่เทรนด์โดยรวมนะคะถึงแม้ว่าเขาจะกลับลงมานะ แต่จะสังเกตว่าเขาก็บีบตัวขึ้นตลอดเลยไม่เสียทรงนะคะยก low ขึ้นตลอด ฉะนั้นหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ นะคะทีนี้มาดู4ชั่วโมงกันบ้าง4ชั่วโมงนะคะภาพรวมล่าสุดนะเขาทำเหมือนจะตีลงมาได้นะคะปึ้ง นี่แต่ล่าสุดเขาชนะ high นี้แล้วนะคะทำให้เราได้โซน QM นั่นเอง ขออนุญาตวัดนิดนึง นะคะโอ้จะเห็นว่าราคาเนี่ยตอนนี้มาแตะโซน QM แล้วนะคะแล้วก็ปรับตัวเด้งขึ้นไปสวยมาก นะคะน้องน่าจะมาดึกนิดนึงนะคะมาตั้งแต่6โมงเช้านะคะ แต่ว่าระยะตรงนี้จะค่อนข้างไกลนะเราอาจจะต้องเข้าไปเทรดใน time frame ที่เล็กลง นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไรเด้งไปแล้วเราอาจจะรอดูว่าถ้าเกิดเขาสร้าง pattern อะไรให้เรา follow ได้เราค่อยไปหาจังหวะ buy กันนะคะ ซึ่งตรงนี้หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะนอกจาก QM แล้วตรงนี้มองว่ามีโซนที่สวยงามด้วยนะคะเป็นโซนชนิดหนึ่ง นะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสี ตรงนี้นะคะถ้าราคากลับลงมาเนี่ยในกรอบนี้ยังสามารถพิจารณา buy ได้ทั้ง2กรอบเลยนะคะ มาดู1ชั่วโมงกันบ้าง1ชั่วโมงนะคะราคาเนี่ยสวยเลยนะคะตอนนี้ก็มาเด้งโซน QM ที่มี demand ซ้อนอยู่ตรงนี้ นะคะเด้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะไม่เป็นไรทีนี้เดี๋ยวเรามาหาจังหวะในการที่จะ follow นะคะ follow ได้ยังไงบ้างนะคะก็คือถ้าเกิดราคาเนี่ยเขาสามารถขึ้นไปนะและ สร้าง demand นะคะยืนขึ้นได้แบบนี้เราก็จะหาจังหวะ follow buy ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดนะคะตรงนี้จะเห็นว่ามี supply อยู่นะถ้าเกิดราคาเขาติด supply แล้วกลับลงมา ตรงนี้เราจะไม่ได้ให้ sell นะคะ sell อันตรายตรงนี้เพราะว่ามี QM ดันแล้วก็มี demand ดันขึ้นมาด้วยแต่เราจะสังเกตว่าถ้าเกิดราคาติดตรงนี้แล้วกลับลงมาที่บริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเช่นเป็นภาพอย่างนี้เราก็จะสามารถที่จะ หาจังหวะ buy ในโซนนี้ได้อยู่ นะคะเอาเป็นว่าสำหรับ US 100เนี่ยน่าเทรด buy ได้เปรียบ สำหรับการ sell เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเลยยกเว้นอาจจะไปหา confirm แถวแนวต้านข้างบนนะคะ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้มีแผน sell เท่าไหร่นะคะก็คือรอ buy ปลอดภัยกว่านะสำหรับ US 100นะคะนี่จุดที่รอก็คือถ้ากลับมาอีกนะเราจะมาหาจังหวะ buy กันในกรอบนี้แหละกรอบม่วงๆนี้นะคะแล้วก็ถ้าขึ้นไปเลยนี่แล้วก็จะหาจังหวะ follow ไป นะคะจนกว่าเขาจะขึ้นถึงแนวต้านแล้วเราค่อยหยุดก่อน รอให้เขาแบบยืนชนะแนวต้านได้ชัวร์ๆแล้วเราค่อย buy ต่อนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับลงมาวิ่งในกรอบนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่าจะเห็นว่าเขาไม่ชนะแนวต้านนี้เลยนะคะ ยังชนะไม่ได้เนาะ ฉะนั้นโอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ US 100 ก็คือ รอเนี่ยแหละ รอสร้าง pattern ที่ชัดเจนนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับทั้งตัว DE แล้วก็ US 100 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตแผนกันต่อนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ